นะครับไปแก่โรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชกันบ้างครับนี่จัดกิจกรรมเนื่องในวันรณรงค์งดสูบบุหรี่โลกนะครับวันที่สามสิบเอ็ดนี้ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
นะครับย้ำนะครับโรงพยาบาลต้องปลอดบุหรี่ครับ โดยที่บริเวณจันจี้นะครับหน้าของโรงพยาบาลนครศรีธรรมราชมหาราชนครศรีธรรมราชแพทย์หญิงจิรวรรณอารยพงศ์นะครับผู้อำนวยการโรงพยาบาลนี่แหละครับเป็นประธานในการเปิดงานรณรงค์เนื่องในวันงดสูบบุหรี่โลกนะครับซึ่งโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชกำหนดจัดขึ้นเพื่อให้กับประกาศเตือนทุกฝ่ายเนี่ยได้ตระหนักถึงพิษภัยนะของบุหรี่นะครับส่งผลร้ายต่างๆโดยเฉพาะ สารพิษต่างๆในบุหรี่ไฟฟ้านะครับที่อยู่ไฟฟ้านี่ไฟฟ้าสำคัญตอนนี้นะ
อืม
เพื่อให้เด็กและเยาวชนนะครับเกิดการตระหนักถึงปัญหาอันตรายของสารพิษในบุหรี่นะครับไฟฟ้าเพื่อสร้างสิ่งแวดล้อมนะเพื่อคุ้มครองสุขภาพของผู้ที่ไม่สูบบุหรี่ให้โรงพยาบาลในหน้าที่ปลอดบุหรี่นะครับซึ่งการสูบบุหรี่นอกจากเป็นอันตรายต่อผู้สูบแล้วยังเป็นอันตรายต่อคนใกล้ชิดด้วยนะครับ
ค่ะ
ทางนี้เนี่ยทางองค์การอนามัยโลกกำหนดวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมนี้ใช่ไหมครับ
ของทุกปีแล้วนะคะเป็นวันงดสูบบุหรี่โลกค่ะเพื่อกระตุ้นให้ทุกๆประเทศได้มีการจัดกิจกรรมรณรงค์ประชาสัมพันธ์และก็เผยแผ่องค์ความรู้และก็ส่งเสริมให้ประชาชนได้เกิดความตระหนักถึงโทษผิดภัยและก็ผลกระทบความสูญเสียทางสุขภาพเศรษฐกิจและก็สังคมที่เกิดจากการสูบบุหรี่และก็เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมลดละเลิกบุหรี่ได้ในที่สุดค่ะ
อ่า ครับ ครับสำหรับกิจกรรมนะครับนะก็
สำหรับการอืม
เรแต่ว่านี้ท่านผอ.นำทีมพยาบาลเจ้าหน้าที่นะครับแล้วก็กลุ่มงานต่างๆนะครับนะ
อืม
รวมกันเลยครับในการเดินรณรงค์การสูบบุหรี่นะครับงดสูบบุหรี่ในทุกพื้นที่ของโรงพยาบาลเนี่ยคนสูบยาเนี่ยตอนนี้ไม่มีเทยื่นในสังคมเลยงอม
อืม